ก่อนนนแล้วีคเทซาบีได้สบายดีพลอพี่น้องเมื่อนี้จะพาพวกท่านไปเบ่งบรรยากาศการเห็ดลาบดิบลาบสุกลาบดิบลาบสุกลาบสิบส้นควายแล้วก็เห็ดต้มหั่มควายต้มควยควายเสนเอก,ก็เป็นครั้งแรกที่พระเจ้าได้มากินต้มหั่มควายเนาะครั้งทำอิดครั้งทำอ่อนนี่แหละ กไปเบริงบรรยากาศรวมๆนํากันแล้วกันว่าเป็นจังไดเดี๋ยวไปเบริงนํากันว่าได้เฮ็ดอีหยังแดอันนี้เนาะเพิ่นกําลังใจซีนอยู่ว่าตัวเดชลาบก็แล้วนี่คือห่อมมันเนอข้ำมันหวานข้ามันหวานนอ่ข้ายก็มีหำชองหน่วยเนาอเดี๋ยวว่าตรงเลงเอาไปหัว่าควายมีหำตรงหน บลรับป่ะขาพาลงลงงาปะลูกแปะเอาไว้ที่สอยหางใช่ไหมฝักลาบกันนี่ฝักลาบอืมเอาทินหนั่นดู<ะ>นี่นี่ดูเอาพาไปด้วยกั ตอนนี้กําลังแม่ครัวสังเกตุบงแม่ครัวมีดฟักลาบกับคนนี้เกือบเท่ากันนาะแต่ว่าเพื่อนนี้เพื่อนว่าจะซอยห่างสิ้นควายพอดีมีเอ่อมื่อนี้ไปยามบ้านพี่น้องเพื่อนจะเห็ดลาบลาบควายลาบควายแล้วก็จะเห็ดต้มหั่าควายแล้วก็ต้มควยควายเช่นเดียวกว่าจังใดก็ข้าพเจ้าอันนี้เป็นข้างที่มีที่ข้าพเจ้าได้มากินอันอต้มหั่าควายก็ถือว่าน่าสนใจ การฟักลาบจะโบฟักแหลกบาไใดเพิ่นจะฟักเห็ดซอยหางเป็นคล้ายๆกับซอยจุนี่แหละแต่ว่าแต่ว่าพวกเขาจะเอาลวกนหนึ่งเพื่อฮะเพื่อพอบนเนืใจว่ามันมันสะอาดบอ่อนะคันว่าบบสะอาดนี่ยฮก็ย่านว่าจะมีปัญหาฉะนั้นก็จะลวกนึอยหาานึ่ง เหตับเรีบ้กาิเรียกันหนเ่ไินหดยปายาปูซีชุบโอีงเขาเขาหมักไปั่นเราไปเหรออ๋อผนข่าเวียดชงนี้ยาปูเขาเวียด์ละ คนไฟลายเลยลาบกะฝักสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้ก็เอามาคนเบงกะจะเป็นลาบเนือนเน้อสิ้นควายลาบเนื้อสิ้นควายกะคนคนเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำปูน้ำปลาไปเรียบร้อยแล้วกะเกลียมที่จะ,อ,ะอันนี้เป็นต้มไส้ ไ้ออนไ้แก่ของควายแกใกล้จะสำเร็จแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี่เจลสำหรับจุแต่ว่าลาบพวกเขาจะเห็ดทางสองสนิร็เนาะลาบดิบลาบสุกมีเครื่องในใส่ไปลงไปเนาะถ้าบ่ามีเครื่องในอาจจะบวกครบเพยในผู้วันนี้อาจารย์ผู้เพื่อนพาเห็ดลาบนี่โอ้ยธรรมดานี่ลาบดิบดิบเลยสิว่ดดิบกับโบแมนแต่ว่าเครื่องในนี่ก็สุกแล้วเนาะ แต่สิ้นยังมีแต่สิ้นกะดิบๆอยู่แต่กะเครื่องในหรือว่าเครื่องปรุงอื่นๆกันถือว่าน่าสนใจน่ากินบรรยากาศกินมีเมียงวันหลายขนาด ถ้ามีเมียงวันหลายวันนี้หู้สึกว่ามันจะเป็นของสดของแท้เพราะฉันถ้าบุมีเมงวนันแสดงว่าของเจะมีสารเคมีมีเน<ม>ื้อผสมประสานจะเหตให้เมงวนันหรือว่าเมงไม่เมียงตอกบ่มานะคนว่ามีเมียงไม่เมงตอกเมงวันเมงมีมาก็แสดงว่าของนั่นสดแต่มันยังมีกิน กลิ่นอายของธรรมชาติ่มันก็มาพอมันบ่ได้มีคีนมอเคมีอย่างเดพนบอกว่าฉะนั้นก็กินอยู่บรรยากาศแบบนี้กับอ่าแต่ว่าฮักแพงสุดจิตกาบงสากับเพื่อนสนิทมตรสหายหลายๆายคนก so ับบรรยากาศขบงานตามธรรมดาเนาะครับพระเจ้าก็บ่ได işte> ้เอาเสียงบรรยากาศให้ฟังเพราะว่าเพื่อน่ังจะว่าเพื่อนเปิดดนตรีเสียงดังพอสมควรก็จะเหดให้เพลงตลิขสิทธิ์ก็เลยบ่ได้เอาเสียงดนตรีบรรยากาศจากข้อบใจนั่นที่